กันดานะควรสนใจข้าปะข้ามาเนี่ยฮะ กันดา อ๋อ กันดา ตื่นเลยอ้วน ลุกดิเอา ไม่เอา กันดา ตายแน่ๆแมวตัวนี้ ฮะ อันนี้ละ มาก้นดำมา เออสู่กัดก้นดำไม่ได้นะกันดาเนี่ย อีอ้วนลุก กันดา เอออาหารแมวหมดกินอาหารหมาแล้วเนี่ย กันดา เออ ก้นดำปลุกมันดิ มาไหนวะ นี่ก้นดำปลุกมันดินี่ปลุกมัน ปลุกมันปลุกมันปลุกมัน โจรเข้าไปปลุกมัน ปลุกมันนี่บอกให้มันตื่น มันขี้เกียจ ขี้เกียจอ่ะ กันนะ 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 อ้วนอ้วนไม่ตื่นไม่ตื่นเหมือนใต้ ตื่นแล้ว ฮะ เออลุกมาเร็ว เร็วเร็วลุกมา ขี้เกียจอ่ะลุกมาเร็ว กันนะ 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 มันเคี้ยวมันเคี้ยวรู้ไหม ก็นำ ก็นำ